ผุดเพจทวงคืนใบเฟิร์นจากนายณภัทรลั่นงานนี้ไม่แพ้แบบทวงคืนแพตตี้แน่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดจิกหมอนฟิน หลังจากพระเอกหนุ่มนายณภัทรได้เปิดใจกลางวงสื่อว่าชอบนางเอกคู่จิ้น ประกาศเดินหน้าจีบใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และได้โทรไปสารภาพรักกับฝ่ายหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอข้ามเส้นความเป็นเพื่อน พร้อมกับขอบคุณพิธีกรตัวพ่ออย่างหนุ่มกรรชัยที่เป็นที่ปรึกษาในเรื่องนี้ หลังจากที่นายณภัทรเปิดใจชอบใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้ปรากฏเพจทวงคืนใบเฟิร์นพิมพ์ชนกจากนายณภัทรโดยเพจดังกล่าวมีการโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า เอาใบเฟิร์นพิมพ์เราคืนมา เป็นเพื่อนกันต่อไปดีแล้ว ก็คิดไปเองฝ่ายเดียว เพ้อไปนะนาย ถ้าคนเขาจะรักเขาไม่หัวเราะกลบเกลื่อนหรอก อย่าเอาแอดไปเปรียบกับแอดเพจทวงคืนแพตตี้อังสุมารินจากแดนวรเวทนะ เพราะแอดมั่นใจว่าแอดมีดีกว่า และจะไม่แพ้แบบนั้นแน่นอน รวมถึงเราจะเป็นคู่แข่งเรื่องหัวใจ แต่ไม่ใช่ศัตรูกัน เว้นช่องว่างไว้ให้นายเขาหายใจนิดนึง ซึ่งงานนี้ได้มีลูกเพจเข้าไปคอมเมนต์แซวด้วยความสนุกสนานค่ะ เรียกความฮาอย่างท่วมท้น ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในโลกออนไลน์ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ